วันนี้นะคะมีโปรโมชั่น องค์ละสองร้อยทั้งคลิปนะคะพี่ส่งฟรีทั่วไทย ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจจะขายพระหรือเช่าพระสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็จะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงพ่อทวดไม่ทราบรุ่นนะคะพี่ เนื้อผงดำ น่าบูชานะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีปีสองห้าสามเจ็ดองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ หลังยัน อันนี้เขียนว่าวัดท่าข้ามนะคะ ไม่ทราบที่แล้วกันนะคะพอดีมันมีรอยปากกาเขียนไว้นะคะเจ้าของเดิมเขาเขียนไว้นะคะน่าจะเป็นวัดท่าข้าม องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงติดจีวรหลวงปู่บุตรดาถาวโร รุ่นเกษา วัดกลางชูศรีเจริญสุขนะคะองค์นี้นะคะขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงปากน้ำไม่ทราบรุ่นนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระปางวัดอรุณนะคะ องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหล่อ พระปฐมเจดีย์ กาญจนาภิเษก เจริญ พุทธมนต์นะคะ วัดพระปฐม เจดีย์ปีสองห้า สามแปดองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ ตอกโค้ดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อ นั่งเสือ เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่วัดบางพระ จังหวัดนครปฐม ปีสองห้าสามสององค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตา ฝังตะกรุด หลวงปู่ทิม วัดพระขาวองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิม อายุเก้าสิบห้าปีนะคะพี่ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนวัดละหารไร่จังหวัดระยององค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทอง วัดลำกระดาน ตอกโค้ดตอกยันนะคะ องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญอายุยืน พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะพี่วัดบ้านไร่รุ่นพิเศษ จังหวัดนครราชสีมาปีสองห้าห้าสามองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ หลังรูปเหมือน หลวงพ่อจวนนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ เก่าๆไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะคะพี่เป็นเรือสุพรรณหงส์นะคะ น่าจะใช่นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราช วัดราชบพิตรสถิต มหาสีมาราม องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทวด เสาห้าวัดช้างให้นะคะพี่ปีสามเก้า องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระครูประภาส วัดโบสถ์นะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ หลวงพ่อคลิ้ง วัดถลุงทองนะคะพี่จังหวัดนครศรีธรรมราชปีสองห้าสี่แปด กองทุนพ่อท่านคลิ้ง เพื่อการศึกษา องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรวยคูณรวย ด้านหน้าตอกโค้ดนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นสิงห์เลี่ยมกระเช้า สวยนะคะ อันนี้ขอที่ สองร้อยนะคะ สิงห์แกะไม่ทราบเนื้อนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่นะคะองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จหล่อ หลัง สิงห์ และหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเจือ อายุ แปดสิบสี่ปีนะคะพี่ปีสองห้าห้าสอง ด้านหน้าตอกโคดยันนะคะ วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมตอกหมายเลขนะคะรุ่นแซยิดแปดสิบสี่ปีองค์นี้นะคะขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดใหม่บางขุนพรหม ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะคะพี่ปีสองห้าสามห้า ที่ระลึกงานผูกพัทธสีมา วัด ดงพับตาคีนะคะนว สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครบหกรอบ รุ่นมหาราชนะคะ วัดบ้านไร่ที่ระลึกสร้างตึกโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ปีสองห้าสามหกนะคะองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จองค์เล็กนะคะ หลังยันใบโพองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ หลวงพ่อทวดหลัง พ่อท่านนองวัดทรายขาวองค์นี้นะคะขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นั่งดอกบัวถือลูกแก้ว องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวด หลังอาจารย์นองวัดทรายขาวปีสองห้าสามแปดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชน่าบูชานะคะ องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระหลวงพ่อไม่ทราบที่นะคะพี่ องค์นี้ขอที่ สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธพิมพ์ไข่จิ้งจกนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อรวย รุ่นเสาห้ารวยพญาไก่ วัดตะโกจังหวัดอยุธยาองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ ด้านบนนะคะพี่ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ หลังหลวงปู่ทิมนะคะองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นล็อกเก็ต หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รุ่นคูณพันล้านเสาห้าองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ปีสองห้าหนึ่งสององค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อ พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะน่าบูชามากๆเลยนะคะองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะอันนี้นะคะพี่เป็นช้างแกะ สวยนะคะอันนี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ ไม่ทราบเนื้อนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ ฝังแร่ เก่าๆน่าบูชาเลยนะคะพี่องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัย ห้าสิบปีถนนศรีวิชัยลำลึกนะคะพี่ปีสองห้าสองเจ็ดน่าบูชานะคะ หลังพปลองค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระแผงตัด ไม่ทราบที่นะคะพี่เก่าดีนะคะ มาครึ่งตัวนะคะ อันนี้ขอที่สองร้อยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ